โอ้
พี่คอกโคได
ซึ่งจะพาตัว แล้วก็มีโอกาสครับชนเข้าไว้ทางโชซิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย คอกโคได
อ่าครับก็
คอกโคได
เป็นเคสที่น่าสนใจครับว่าผู้ตัดสินจะว่ายังไงครับ
โอ้โหแต่ว่ากลายว่าโชต้าเองก็พอโดนทับไปแล้วลุกไม่ขึ้นไปด้วยนะครับ
น่าอร่อยนะ
คุยกับโคดี้กักโปแยกก่อน
พี่คอกโคได
ปีนี้ก็ด้วยการที่ออกสตาร์ท ตำแหน่งทั้งปีกซ้ายของลิเวอร์พูลหรือเป็นหลุยส์ดิอาซที่ฟอร์มดีมากๆครับ ทำให้กักโปเองแม้ว่าจะร้อนแรงกับเนเธอร์แลนด์มาตั้งแต่ฟุตบอล
ขอขึ้นไป
วันนี้เราจะพาไดโน
มาที่โกนาเต้
มากินพี่คอกโคได
ก็ยืนคุมกันแน่นทีเดียวครับเชลซี
โอเคไหม
ไม่เปิดช่องให้ลิเวอร์พูลได้มากเท่าไหร่ครับ
ตัวเหม็นมาก แล้วน้องจะกินได้เหรอ
ย้อนกลับมา
ตัวใหญ่มากเลย น้องจะเคี้ยวได้เหรอ นี่
มาที่เคอร์ติสโจน
อะไรก็ไม่รู้ เจอที่ร้านเพชรเอ็นมี
คืนกลับหลังมาเลยครับ
พี่คอกโคได
เคอร์
ตลกดีอ่ะ <laughs> เป็นเด็กดีไหม นะเดี๋ยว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 
เข้าไปครับ
ขอมือ อ่ะขอมือ อ่าขอมือ เก่งมาก
โอกาสที่ยังไม่ได้ประตูครับ
อุ๋งอุ๋ง อุ๋ งเก่งมาก
ในสิบนาทีแรก
อุ๋ง อุ๋งอุ๋ง แม่แม่เอาหัวใจ เอาอุ๋ง
บอลยาวไปเคอร์ทิ้งบอลไว้ก่อนให้แต่ว่าจะไม่แม่นครับเปิดหลังไปซานเชส
เอามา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 โอ้ย นั่ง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 ก่อนนั่งนั่งคอยคอย
ว่าความบอลเร็วๆตัวเองนัดยืนพอได้ปากประตูเลยเข้าไปหนึ่งทางเลยครับ
คอยพี่เขาคได้พี่เขาคได้
โอ้เลือกเล่นบอลยาวแล้วหลุดไกลๆครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่งนั่งนั่ง
บอลจากเคเฮอร์นี่เป็นการเล่นพรีเมียร์ลีกนัดที่สองในฤดูกาลนี้ครับ
นั่งนั่งนั่งคอยคอยดีๆค่ะ คอยดีๆค่ะ
นัดแรก ลงสนามในเกมที่เปิดบ้านชนะบอลมา สามศูนย์แต่ว่าตอนนั้นเซฟเยอะถึงเจ็ดเซฟครับ
เก่งมากอ่ะเอาไป
อ่าครับตัดได้ครับเทรนหยอดข้ามมาโอ้โหข้ามไปเข้ามือซานเชสครับ
อ่ะ น้องได้เคี้ยวได้เหรอ เลียๆเอาก็พอนะ
ดึงบอลไว้ก่อนครับโรเบิร์ตซานเชส
กัดใจเลย
โรซิน เปิดยาวมาแม่นเลยครับโอ้โหซานโช
แทะด้วยความสบายใจ
ซานโชคืนกลับมา
โกสโตโอ้โหเปิดลูกนี้กุสโต
อร่อยไหม
บอลลอยออกไปไกล เนี่ยครับต้องโยกไปเหลี่ยมฝั่งแบ็กซ้ายแล้วก็เหลี่ยมบังคับให้เปิดด้วยเท้าซ้ายด้วยนะครับให้บอลดีมากครับ
รสเนื้อบด
โอ้น้ำหนักเป๊ะมากครับโรเบิร์ตซันเชส บอลตกปุ๊บแล้วเข้าพื้นที่อันตรายได้เลยครับจากเจดอนซานโชแล้วกุสโตก็เติมมาได้ดีครับ แต่ว่าเจตนาน่าจะเล็งไปที่เสาสองที่มาดูเก้นะครับ
อร่อยไหมคะ
ล้นไปเยอะ
ดูดูดูเอาใหญ่เลย
เปิดขึ้นมาครับ ฟานไดค์ บอลตกพื้นด้วย โควิลคืนกลับมาครับให้ซานเชส
เบาๆนะ เดี๋ยวฟันหัก้นะ
ต องเล่นแบบลำบากมากเลยครับโควิลเคลียร์ไปเอาไปติดเท้าเองแล้วจังหวะนี้เกี่ยวบอลได้ ฟรีคิกมาก่อน
โอ้ยโอ้ย เอ้า
กลับมาที่อย่างไมติดครับกุสโต
ไม่สนใจก๋วยเตี๋ยวเจ๊แมนละ
แจ็คสัน
จะกินพี่คอกโคไดหรือจะกินก๋วยเตี๋ยวเจ๊แมน
ลูกนี้ยังไม่ได้จับบอลเท่าไหร่ครับนิโคลัสแจ็คสัน
ฮะ อ่ะไม่กินนะมีเก็บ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  ไม่กินใช่ไหมมีเก็บ น้องไม่เอาเหรอ น้องจะเอาใช่ไหม อืม มานั่งกินตรงนี้อย่าไปกินตรงอื่น กินตรงนี้ กินตรงนี้ นั่งลูก
ซานโช มาที่กุสโตกลับมาซานโชใหม่ครับ
พลิกดีๆเออ
ซานโชโยกเข้าในมาครับมาที่ทางด้านโทซิน
ทำดีๆค่ะ
ออกมาสวยครับจังหวะนี้มาที่มาดูเอเก้
ตัวเหม็นมาก
มาดูเอเก้คืนกลับมา พาเมอร์พาเมอร์กระชากแล้ว ย้อนกลับมาอีกที
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ลองบอลลุยใส่เหมือนกันครับเชลซี
ฟันใหญ่เลย
ลิสเจมส์มาครับมาดูเอเก้ มาดูเอเก้โดดลุยใส่
อร่อยไหม
ทิ้งมาตรงนี้สปอตไลน์เล่นไม่ได้ครับ
อร่อยไหม
ไคเซโดจ่ายมาแจ็คสันแจ็คสันจะคลองบอลลูกนี้ยาวไปหน่อยครับ
ฟิน
สปอตไลน์คืนกลับไป กาเฟนแบกย้อนไปที่เคลเฮอร์
ฟินเลย
บอลยาวมาก็
เบาๆลูก
ยังเล่นไม่ได้ครับซาร่า โอ้เป็นฝ่ายคุมสถานการณ์